สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่จะให้ลูกน้องผมเอา เดี๋ยวจะให้ลูกน้องมาเอา ก็มาที่ดอนปู่ตานะครับ ที่ดอนโคนี เป็นบุญประจำปีของชาวบ้าน ดอนจิกน้อย เรื่องนี้ก็จะไม่อยู่ เรื่องนี้ก็ได้ อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ไปไหนก็บ่เบิ่งว่าบ่เห็น อย่าให้เราว่าบ่เห็นหงนะว่าไป
<laughs>
มีแต่ตัวใหญ่
โอ้ ทีมงานชาวบ้าน พามา พาไปเอาเราในรถ โอ้ ทีมงานกลุ่มแม่บ้าน <laughs> มาไหว้ศาลครับ วันนี้ปีแรกครับ ปีย้อนมาครับ
ซัก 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 โซแก้วอยู่รถเฮาเหลืออยู่บ่ โซแก้วอยู่รถเฮาเหลือบ่ เออ โซแก้วพลาสติก
พลาสติก จัก จัก บ่ฮู้คือกัน
โอ้ ซักผู้เวียงก็มาครับ
เดี๋ยวสิย่างเบิ่ง
ไทยบ่ได้ดอก บ่เยี่ยนเด้ไทยเด้ บ่เยี่ยนไทยเอาไก่ลงหม้อเนี่ย ไก่มันหลายหลายปีนี่
ไก่หลายอีหลี
นี่มึง
เอาตัวนั้น เอาตัวนั้น เอาตัวนั้นมานี่
โอ้ สรุปกินไก่
นี่เอ๊ะลงสิ
ไปลูก
มันก็จะกินไก่อย่างไรฮะ ปวดขาบ่ กินเบียร์ได้ เดี๋ยวจะกินกับแกล้มให้
ไก่
พูดมึงสิไก่คู่ปีบ่ได้หลายปานนี้เด้อ
ใหญ่บ่มีได้หลาย ให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองเด้อพ่อใหญ่เด้อ เฮ็ดหยังก็ได้
ลูกพี่หาอันต้นอันนั้นมาเด้อ
ตานพี่
หญ้าก่อนหญ้าค่า เฮ็ดหาหญ้าค่ามาเด้อ
น้องข้าวหอม
นี่ครับพ่อใหญ่เฒ่าจำ พ่อใหญ่เฒ่าจำ
โอ้ย พูดยาก
เอาดีครับ มาครับ <laughs> จ้าสวยหน่อย จ้าสวยหน่อย
ไม่ได้แหละ มีแต่ให้แต่ก่อนมันกู
แม่น บ่ทันแล้วอยู่
ฮัลโหล
เดี๋ยวหลังวัน
มาเป็นลังไปเลย น้ำโค้กอีก เหล้าอีก เออ ขอการของานหลายๆ เด้อผู้ใหญ่ มีทุกปีครับ อ้าว สวัสดีครับ สถิตซาว ตอนนี้เขาจัดทุกวันที่ฟันหยังอาจารย์
วันนึงเอาวันที่ ก็วันที่ 3 เดือน 3 3 ค่ำ ออกใหม่ 3 ใหม่ ออกใหม่ 3 ค่ำ
โอ้
ลงไฮ่ลงนาก็เลี้ยงอีกทีนึง
โอ้ ปี แสดงว่าปีหนึ่งสองเทื่อบ่
ปีละสองเทื่อ
โอ้
เดือน 6 กับเดือน 3
เบิดบ่พะวา
อันดา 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 ไปไปนี่ ไปนี่ พาไปดู
ว่าสงกรานต์
ดอนปู่ตาครับ ใกล้โกดังครับ มีไก่มาถวาย
ไก่นี่ ไก่บ่าวไก่สาว ผู้เขาเอาลูกเอาเมีย
ไก่บ่าวไก่สาว
ไก่บ่าวไก่สาว บ่บอกเพิ่น เพิ่นเอาลูกกับเมียมาเลี้ยงเพิ่น มีแฮง ไก่บ่าวไก่สาว สี่คู่นี่ ปีนี้
สี่คู่
มีสี่คู่
โอ้ แสดงว่าบ้านเฮาคือหลายอยู่ ห้าคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ หกแม่นบ่
ห้า เอาจานละคู่ละคู่ละคู่
หกคู่
ตอนนั้นไก่หวาย
โอ้ ไก่หวาย โอ้
ไก่หวาย
ห้าคู่
ไก่ขวนตัวนั้น ไก่ขวน
นี่กระทะยกคือกัน กระทะยกคือกัน ถามเพิ่นที่อาจารย์เพิ่น
มื้อนี้ถืกใจบักกะทายกขนาดนี้มื้อนี้
ไปปูก็เมา
นอนหงายปะงางนอนข้างทางอยู่บ่จัก
โอ้ พ่อปู เออ หมูกินได้หลายเด้อพ่อปู นายอำเภอ เออ ลูกบ้านมันกินได้หลาย มาให้ป้อนให้ลูก
ไหว้ก่อน ไหว้ก่อนเด้อ ไหว้
หมานหมานก็เลี้ยงคือเก่า ก็ให้มันหมาน โอ้ ผมเงี้ยเอาเดียวไปลังหนึ่ง
เอาว่าแม่จอยยังต้องอีก
ฮะ
มาหาเป็นบ้า โอ้ มาเลี้ยงอีกว่าแต่ก็มาเลี้ยงต่อ
เยอะเลยว่ะ
เลี้ยงสองอีก
โอ้ เลี้ยงยากเลี้ยงจริง โอ้ คนมาเลี้ยง น้ำสองแพ็ค
วันเด็กก็มีแล้ว วันครูก็มีแล้ว วันผู้เฒ่า ต้มตามผู้เฒ่า
บ่แม่น บ่แม่น อันดานวันยังก่อน วันครูก็มีแล้ว วันพ่อ วัน
ได้ล่ะ ก็มีแล้ว
วันเด็กทำไมไม่มีใครไหว้เลย
ก็ผู้ชายบอกว่า
นี่สาตัวเดียวก็อย่าไปอย่ามาหมู่หน่อย ตั้งโต๊ะพี่นะ
ไปบ่เป็นนะ
อ้วน อ้วน ไอ้อ้วน นั่น นั่น สาดนั่น
น้องหันหน้ามา เออ
นั่งค่อยๆ แนวนี้มัน
ยังบ่ผิดเลย นั่งใส่ละ เออ เออ ลงไป
ครับ ครับ สถิตสาว ก็เอาเครื่องเสียงมาเนี่ย สถิตสาว
ครับผม อีหลาบ่
ไม่ยาย
อีหลา
ยายทวดไหว้หน่อย เร็ว เร็ว เออ สวัสดีจ้าหน่อยยัง จ้าสวยยัง
นั่น
เออ นะ
สวย
พอนอนนั่งนอนมันตื่นอยู่ครับ ครับ อยู่ร่วมกันนี่นะครับ
นอนมันตื่นแล้ว
เป็นจังได๋
โอ้
เออ
ผู้หญิงครับ น่ารักคือหยังนี่เลย
ผู้นี้ผู้สิได้กล้าลอง
ครับ
ไปดอกกระดอง สาวว่าท่านไหน
ลูกสาวเรียนหนังสืออยู่ครับ
ผู้สิได้กล้าลองนี่คือ แม่นี่เสร็จแล้วแม่
ต้องเน่นี่ โอ้ ต้อง
ไปเอง เออ เมื่อกี้มันยอมขี่รถ
เบิ่งแบบนั้นดอกเราขวดหนึ่งตัวมันมาตั้งที่
เอาใส่กันเนาะ เลย
มันบ่ปวดเลย
นั่งบ่ได้
เฮ้ย
ครับ ปีนี้ของานหลายๆ ครับผม ถ้าบ้านเฮา ที่ดอนจิก ดอนคุนี ที่ยอดที่อยู่ดีใช่ปะ หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามายิ้มหน่อย แน่ นี่ครับ โกดังก็อยู่พุ้นครับ ทางย่างเข้ามาครับ